นั้นพวกมัลลกษัตริย์ได้ถามพระอานนท์ว่าควรจะทำอย่างไร พระอานนท์ให้ดำเนินการเหมือนอย่างที่ปฏิบัติต่อพระบรมศพแห่งพระเจ้าจักรพรรดิทุกประการ พระมหากัสสปะและหลวงตาสุภัททะ ในพระบาลีกล่าวว่าวันนั้น วันที่เจ็ดนับแต่พุทธปรินิพพาน เมืองกุสินาราสะพรั่งไปด้วยดอกมณฑารพของเทวดา ปูดาดไปทั่วเมืองสูงถึงเข่า อรรถกถาอธิบายว่า ดอกมณฑารพนั้นไม่ได้มีอยู่ในโลกมนุษย์บ่อยนัก จะมีต่อเมื่อผู้มีฤทธิ์บันดาลขึ้น หรือในคราวพิเศษต่างๆของพระพุทธเจ้า เช่นเมื่อเสด็จลงสู่พระครรภ์เป็นต้น วันที่พวกมัลลกษัตริย์และเทวดาทำการสักการะบูชา และปลงพุทธสรีระ